อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ ตอนที่ 873 พลังสายฟ้า วิญญาณดั้งเดิมมังกรสายฟ้าโบราณของหวังหลินร้องคำรามออกมา และพยายามจะกลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้าโดยตรง ร่างจิตวิญญาณสายฟ้าสั่นอย่างรุนแรง เสียงที่ออกมาจากวิญญาณของมันแทบผลักดันให้บ้าคลั่ง กู่ร้องคำรามและพยายามกลืนกินหวังหลิน การปะทะระหว่างมังกรสายฟ้าโบราณและจิตวิญญาณสายฟ้าได้ก่อเกิดคลื่นยักษ์ขึ้นภายในทะเลสาบ ปลดปล่อยเสียงสายฟ้าดังคะนองที่ไม่เคยมีมาก่อน วิญญาณหวังหลินและจิตวิญญาณสายฟ้ากลืนกินกันและกันอย่างต่อเนื่อง การกลืนกินเช่นนี้คือการผสานตัวของสายฟ้า แม้จิตวิญญาณสายฟ้าจะแข็งแกร่งมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ แม้มังกรสายฟ้าโบราณจะแข็งแกร่ง หวังหลินก็ไม่ได้ผสานเข้ากับมันอย่างสมบูรณ์ วินาทีนี้ทั้งคู่กระทั่งเท่าเทียมกัน สิ้นเสียงคำรามโกรธเกรี้ยววิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณของหวังหลินกลืนกินเจ้าจิตวิญญาณสายฟ้าไปครึ่งส่วน เจ้าจิตวิญญาณดิ้นรนเริ่มกลืนกินโต้ตอบ มังกรสายฟ้าโบราณเผยสายตาเยือกเย็นไม่สนใจเจ้าจิตวิญญาณสายฟ้าวิญญาณมังกรอ้าปากและกลืนกินอีกครั้ง วิญญาณหวังหลินยังคงแสดงนิสัยของวิญญาณกลืนกินจากเมื่อก่อน หลังจากผสานตัวเองเข้ากับมังกรสายฟ้าโบราณมันจึงยิ่งแข็งแกร่งขึ้น อีกทั้งฝึกฝนมามากกว่าพันปีจึงทำให้วิญญาณดั้งเดิมแสดงความโหดเหี้ยมขึ้นไปอีก ขณะที่มันกลืนกินต่อไปมันก็จับเอาร่างจิตวิญญาณสายฟ้าครึ่งส่วนเข้าไปในปากและบดขยี้ไปตรงๆ ร่างจิตวิญญาณสายฟ้ารูปอสรพิษร้องเสียงโหยหวนและรีบล่าถอยพร้อมกับร่างเพียงครึ่งตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งกู่ร้องคำรามออกมา สายฟ้าโผล่ออกมาจากผืนดินราวกับมีต้นตอพลังงานอันแข็งแกร่งอยู่ข้างใต้ เสียงคำรามเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าจากสวงสวรรค์ส่งผลกระทบหลายชุดและก่อเกิดคลื่นกระแทกแข็งแกร่งสร้างพายุสายฟ้าขึ้นมาและแผ่กระจายกันออกไปก้อนหินก้อนดินจำนวนมากแตกสลายและถูกผลักออกไป ฝุ่นผงเตะขึ้นในอากาศแต่วินาทีนั้นฝุ่นก็สลายหายไป แม้กระทั่งก้อนหินแตกระแหงที่ถูกล้อมรอบด้วยสายฟ้ายังแตกสลายทันที พริบตาเดียวนั้นนอกจากก้อนหินที่หวังหลินกำลังนั่งอยู่ก้อนหินอื่นๆทั้งหมดบนสนามแตกสลายกันไป ทว่าพายุยังไม่จบลงตรงนี้มันแพร่กระจายออกไปอีกระหว่างกระบวนการนี้พลังสายฟ้าอันแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินก็พุ่งออกมาเข้าหาจิตวิญญาณสายฟ้า ราวกับทันสวรรค์ตกลงมาใส่อารามเทพอัศนีสีหน้าเซียนรอบด้านทั้งหมดเปลี่ยนไปและรีบถอย แม้กระทั่งเหล่าบรรพชนยังเผยแววตาส่องสว่างขณะที่พายุแพร่กระจายออกไปเหล่าเซียนเฒ่าบนเสื่อสมาธิต่างก็ขมวดสายตา ปรมาจารย์จงเฉินเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยวก่อนจะยกแขนขวาขึ้นมาและกดลงไป พายุและเสียงดังสนั่นซึ่งกำลังพุ่งออกไปนั้นพลันมลายหายทันที วินาทีนั้นสายฟ้านับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่เจ้าจิตวิญญาณสายฟ้า วิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณซึ่งกลืนกินอีกฝ่ายไปครึ่งตัวพลันรู้สึกถูกกระตุ้น หวังหลินไม่เคยรู้สึกกระตุ้นเช่นนี้มาก่อนทว่าขณะที่เจ้าจิตวิญญาณสายฟ้าครึ่งตัวเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้ามากมายในวิญญาณเขา หวังหลินก็ไม่สามารถทนรับแรงกระตุ้นนี้ได้อีกต่อไป ราวกับเป็นเสียงคำรามที่เขาไม่สามารถควบคุมตนเองได้อีกต่อไป นี่คือเสียงคำรามสายฟ้าครั้งแรกที่หวังหลินปลดปล่อยออกมานับตั้งแต่ได้วิญญาณร่างมังกรสายฟ้าโบราณ ราวกับเสียงคำรามนี้สามารถเจาะทะลวงอารามเทพอัศนีและคงอยู่ถาวรในโลกดุจสำเนียงสายฟ้า วินาทีนั้นเสียงนี้คือเสียงแห่งสายฟ้าสายฟ้าทั้งหมดทั้งมวลต้องเชื่อฟัง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมังกรสายฟ้าโบราณจึงสามารถควบคุมสายฟ้าได้ ก่อนหน้านี้หวังหลินไม่ได้ผสานเข้ากับมังกรสายฟ้าโบราณเพียงพอจนสามารถใช้เสียงคำรามนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ฝึกปรือการควบคุมของตนเองเหนือสายฟ้าได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามหลังจากกลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้าไปครึ่งตัวในที่สุดเขาก็ปลดปล่อยเสียงคำรามได้ กันหนึ่งเสียงคำรามฟ้าดินเปลี่ยนสีสันสายฟ้าทั้งหมดที่กำลังรวมตัวเข้าหาจิตวิญญาณสายฟ้ากลับสั่นเทาและจากนั้นเปลี่ยนทิศทาง พุ่งเข้าหาหวังหลินอย่างเชื่อฟังสีหน้าเซียนรอบๆทั้งหมดพลันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแม้กระทั่งเซียนเฒ่าบนเสื่อสมาธิยังตื่นตะลึงกระทั่งแววตาเทพโลหิตยังส่องสว่างและเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบชิงชุ่ยหัวเราะออกมาครั้งแรกเยี่ยม วิญญาณดั้งเดิมมังกรสายฟ้าโบราณแววตาปรมาจารย์จงเฉินเผยความตื่นตะลึงเส้นโลหิตสีฟ้าบนใบหน้าปูดโปนเขาอยากจะยืนขึ้นหยุดมันแต่ก็ลังเลเล็กน้อยและถอนหายใจออกมาเท่านั้น มีฉิงชุ่ยอยู่ที่นี่ด้วยเขาไม่มีเหตุผลพอจะไปแทรกแซงหวังหลินที่กำลังกลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้า ไม่เช่นนั้นถ้าเขาขัดขวางโอกาสครั้งเดียวในชีวิตนี้ฉิงชุ่ยคงโกรธเกรี้ยวแน่นอน ถ้าแม้กระทั่งเหล่าเซียนเฒ่าเป็นแบบนี้คงไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงคนอื่นๆซิ่วถิงเฝ้ามองดูทั้งหมดนี้ ในใจก่อคลื่นยักษ์ออกมาเริ่มขบคิดเงียบๆไม่ไปยั่วยุเขาจะดีที่สุดเว้นแต่จะเป็นเหตุจำเป็นเท่านั้น แววตาเฉินกงฮู่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเขาไม่สามารถระงับอารมณ์ตัวเองเอาไว้ได้ แววตาที่มองหวังหลินกลับบ้าคลั่งมากกว่าเดิม จางกงเล่ตกตะลึงไปชั่วขณะเช่นกันเป็นครั้งแรกที่แววตาเขาเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้และเคารพเหมือนเฉินกงฮู่ส่วนเด็กหัวโตและเซียนหกนิ้วความคิดแต่ละคนสั่นเทาแววตาหวาดกลัว พวกเขาคิดขึ้นในใจว่าซิ่วมู่ผู้นั้นไม่ควรไปตอแยเสียเถิด เขากล้ากระทั่งกลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้าและร้องคำรามครั้งเดียวทะเลสาบสายฟ้าก็สั่นสะเทือนได้ วิชานี้ทำให้แต่ละคนหนังศีรษะด้านชาไปหมดไม่เพียงทะเลสาบสายฟ้าจะเทิดทูนหวังหลินเท่านั้นแม้กระทั่งจิตวิญญาณสายฟ้าก็เริ่มสั่นไหวรุนแรงเบื้องหน้าเสียงคำรามดุจสายฟ้าจากสวรรค์เช่นนี้ เสียงคำรามมีพลังบังคับให้มันต้องนับถือและยอมจำนน มันคือพลังอำนาจของมังกรสายฟ้าโบราณ สายฟ้านับไม่ถ้วนเข้าสู่วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินวิญญาณหวังหลินพุ่งตัวออกไปและครั้งนี้จิตวิญญาณสายฟ้าที่เหลืออยู่ครึ่งส่วนไม่กล้าต่อต้าน และยอมให้ตัวมันเองถูกหวังหลินกลืนกินก่อนหน้านี้การผสานกันระหว่างหวังหลินและมังกรสายฟ้าโบราณเสร็จสิ้นไปเพียง1 ใน 5 ส่วนเท่านั้น ทว่าหลังจากกลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้าและดูดซับทะเลสาบสายฟ้าไป ราวกับมีพายุก่อตัวขึ้นในร่างเขาเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องพร้อมๆกับการผสานกันระหว่างหวังหลิน และมังกรสายฟ้าพวยพุ่งขึ้นไปเกือบ5 ใน 10 ส่วนวิญญาณมังกรสายฟ้าขยายตัวออกไปมากกว่า1,000 ฟุตทันทีและก่อตัวเป็นแรงกดดันแข็งแกร่งสายตาเยือกเย็นกวาดผ่านทั่วบริเวณก่อนจะถอนตัวมาระหว่างคิ้วหวังหลิน จากนั้นสายฟ้าทั้งหมดที่เหลืออยู่ในสนามพลันรวมกันเข้าหาหวังหลินหวังหลินลืมตาขึ้นมา สายฟ้านับไม่ถ้วนและดังสนั่นหวั่นไหวต่างก็ล้อมรอบร่างกายเขา ก่อเกิดสัมผัสการควบคุมเหนือสายฟ้าอย่างสมบูรณ์ขึ้นในจิตใจ หวังหลินยืนขึ้นมาพื้นที่รอบตัวกลายเป็นซากปรักหักพังและไม่มีร่องรอยสายฟ้าเหลืออยู่อีกเลย สีหน้าปรมาจารย์จงเฉินน่าเกลียดยิ่งและเจ็บปวดในใจเขามองหวังหลินและพูดอะไรออกมาไม่ได้อยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ทำได้แค่ถอนหายใจยาว รอบด้านเงียบสงัดความเงียบนี้เช่นเดียวกับตอนที่ฉิงชุ่ยสังหารหลัวสู้ ตอนที่874บททดสอบสวรรค์ร่างหวังหลินเต็มไปด้วยประกายสายฟ้าเสียงปะทุขึ้นมาในความเงียบขบคิดเล็กน้อยก่อนจะเดินมาข้างหน้าเสียงบทขยี้ดังขึ้นมาขณะก้าวข้ามผ่านสนามสี่เหลี่ยมที่แตกระแหง วินาทีที่ก้าวออกมานอกสนามผู้เข้าร่วมคนอื่นๆทั้งหมดพลันก้าวถอยหลัง ทั้งหมดมองหวังหลินด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลังความเงียบงันผ่านไปเซียนรอบด้านเริ่มพูดคุยกันเองนี่มันเกินกว่าที่แต่ละคนคาดการเอาไว้ ซิ่วมู่ฝากความประทับใจไม่มีวันลืมให้กับเซียนทั้งหมด ในบททดสอบมนุษย์เขาต่อสู้กับหลัวสู้ในบททดสอบปฐพีเขากลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เซียนธรรมดาทั่วไปจะทำได้ ไม่รู้ว่าซิ่วมู่จะสร้างปรากฏการณ์อะไรอีกในบททดสอบสวรรค์ เจ้าปีศาจซิ่วมู่ทรงพลังยิ่งนักวันนี้ในที่สุดข้าก็เชื่อข่าวลือทั้งหมด อย่าประเมินเขาต่ำไปให้ดีที่สุดคืออย่าไปตอแยเขาเขาคงจะได้ตำแหน่ง3อันดับแรกในการแข่งขันแน่นอน แม้กระทั่งเซียนเฒ่าบางคนก็ลืมตาขึ้นแต่ละคนมองหวังหลินด้วยแววตาชื่นชม สิ่งที่ดาราจากทุกชั้นฟ้าต้องการคือเซียนเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรพชนตระกูลเซี่ยงถึงกับพยักหน้ายิ่งมองหวังหลินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบเขาไม่สนใจว่าอารามเทพอัศนีจะสูญเสียอะไรไป เพียงแค่คิดว่าซิ่วมู่คนนี้คล้ายกับตระกูลของตนเองมากเพราะมีสัมผัสกลิ่นอายชั่วร้ายในตัวด้วยผู้ส่งสารกลางท้องฟ้าไร้คำเอื้อนเอ่ยและไม่ได้ตีกลองอีกแล้วในความคิดแต่ละคนถ้าซิ่วมู่ยืนกราน แม้พวกเขาจะตีกลองจนแตกเป็นเสียงมันก็ไม่มีผลกระทบอันใด พวกเขามองหน้ากันและเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ทว่าสายตาที่มองหวังหลินไม่มีความอิจฉาแต่กลับเป็นความชื่นชมจากใจจริง หวังหลินทำเป็นมองไม่เห็นหลังออกมาจากสนามเขาก็คำนับฝ่ามือใส่ปรมาจารย์จงเฉินผู้น้อยทำผิดพลาดไป ข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะไม่ใส่ใจคำพูดเขาคล้ายกับผู้อาวุโสฉิงชุ่ยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อขุนนางเทพฉิงชุ่ยได้ยินแบบนี้จึงเผยรอยยิ้มออกมา ปรมาจารย์จงเฉินยิ้มขึ้นไม่มีอันตรายก็ดีแล้วถือว่าเป็นการยกทะเลสาบสายฟ้า และร่างโคลนของจิตวิญญาณสายฟ้าให้ช่วยผู้น้อยให้ทรงพลังขึ้นนับว่ามีคุณค่ากว่าส่วนเรื่องการทำลายทะเลสาบสายฟ้านั้นเพียงแค่ได้ผลประโยชน์ในการสู้กับดาราจากพันธมิตรเซียนถือว่าเพียงพอสิ้นคำพูดเขาก็ชี้นิ้วขวา โลกคล้ายสั่นสะเทือนและพลังดั้งเดิมรวมตัวกันมหาศาลจากนั้นเปลี่ยนกลายเป็นอักขระรูนหนึ่งชิ้น อักขระรูนชิ้นนี้เต็มไปด้วยพลังชีวิตรูม่านตาหวังหลินหดแคบลง เขาสามารถมองเห็นต้นตอพลังดั้งเดิมในอักขระรูนนั้นได้อย่างชัดเจน แม้จะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวอักขระรูนก้อนนี้กลับเต็มไปด้วยพลังไร้ก้นบึ้ง ปรมาจารย์จงเฉินดีดนิ้วและส่งอักขระรูนลอยออกไปหาสนามสี่เหลี่ยมวินาทีที่อักขระรูนร่อนลงถึง พลังดั้งเดิมแตกกระจายเสี้ยวพลังดั้งเดิมพุ่งเข้าไปในสนามเช่นกัน เซียนรอบด้านต่างอุทานออกมาเมื่อเห็นว่าสนามสี่เหลี่ยมแตกร้าวเริ่มคืนตัวราวกับกำลังย้อนทวนเวลา แม้แต่หินที่แตกสลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วยังปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าและก่อตัวเป็นสนามอีกครา เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาทั้งสนามกลับคืนเป็นปกติแตกต่างเพียงไม่มีสายฟ้าอยู่แล้ว หลังจากหวังหลินเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคล้ายจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้ ต่อไปเป็นบททดสอบสุดท้ายบททดสอบสวรรค์ปรมาจารย์จงเฉินหันไปหาลี่หยุนจือสหายเซียนลี่หยุนเชิญ ลี่หยุนจือยกแขนขวาขึ้นมาและยื่นใส่ความว่างเปล่าตรงหน้ารอยร้าวและสายลมเย็นเยียบโผล่ออกมาจากข้างใน จากนั้นลี่หยุนจือเข้าไปในรอยร้าวและดึงม้วนคัมภีร์ออกมาชิ้นหนึ่ง ม้วนคัมภีร์ชิ้นนี้เก่าแก่และให้กลิ่นอายโบราณออกมา หลังจากนำม้วนคัมภีร์ออกมาลี่หยุนจือโยนมันขึ้นไปในอากาศ ม้วนคัมภีร์เรืองแสงสีดำค่อยๆเปิดออกมาอย่างช้าๆเผยสิ่งที่อยู่ภายใน ในม้วนคัมภีร์มีอยู่คำเดียวเท่านั้นต่อสู้แม้จะเป็นเพียงแค่คำเดียวกลับส่งจิตสังหารเข้มข้นออกมาด้วยหากมองเข้าไป พวกเขาจะรู้สึกเหมือนถูกกระตุ้นการต่อสู้ขึ้นสมบัติของตระกูลจางคัมภีร์รบคัมภีร์รบคือหนึ่งใน10สมบัติแห่งดาราจากทุกชั้นฟ้า มีเพียงตระกูลจางเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้อ่านข้างในได้ แต่คราวนี้มันสามารถขยายออกไปถึงเส้นขอบฟ้า สมบัตินั้นมีข่าวลือว่าเดิมทีตระกูลจางไม่ได้ชื่อจาง แต่เมื่อตอนนั้นบรรพชนค้นพบสมบัติชิ้นนี้โดยบังเอิญฝึกฝนมันด้วยความอุตสาหะ เปลี่ยนชื่อตนเองเป็นจางและกลายเป็นตระกูลแห่งการต่อสู้ในดาราจากทุกชั้นฟ้า คลื่นเสียงพูดคุยดังก้องลี่หยุนจือเอ่ยน้ำเสียงสงบข้าจะเป็นผู้ดูแลบททดสอบสวรรค์ พลางโบกแขนขวาอย่างลวกๆสายลมเบาๆพัดผ่านหลายสิบคนลอยพัดออกไปทันทีโดยไม่อาจต่อต้าน พวกเขาพุ่งเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายและหายไป ผู้คนที่ถูกส่งออกไปคือคนที่ไม่สามารถผ่านบททดสอบที่2ได้ตอนนี้เหลือคนอยู่เพียงแค่147คนเท่านั้น บททดสอบสวรรค์คือการทำความเข้าในคัมภีร์รบของข้าเป็นเวลา10วินาทีหลังผ่านไป10วินาทีอย่าเพิ่งลืมตา ข้าจะรู้ว่าพวกเจ้ามีคุณสมบัติหรือไม่คำพูดของลี่หยุนจือทำให้เซียนรอบๆงุนงง ทว่าด้วยศักดิ์ศรีจึงทำให้ทุกคนเงียบลง ลี่หยุนจือมองไปที่จางกงเล่และเอ่ยขึ้นจางกงเล่เจ้ามาเป็นคนแรก ตามคำสั่งผู้อาวุโสจางกงเล่สูดหายใจลึกและก้าวไปบนสนามที่ก่อรูปขึ้นมาใหม่ เขามองม้วนคัมภีร์รบไม่ไหวติงและเข้าสู่สภาวะประหลาดราวกับถูกคัมภีร์ดูดซับไปอย่างสมบูรณ์ หวังหลินจ้องมองจางกงเล่วินาทีหลังจากนั้นสีหน้าก็เคร่งเครียดผ่านไป8วินาทีดูเหมือนสัมผัสวิญญาณของจางกงเล่แบ่งออกเป็น2ส่วนหนึ่งในนั้นผสานตัวเข้ากับม้วนคัมภีร์รบวินาทีนี้เองเสี้ยวต้นพลังงานดั้งเดิมที่อ่อนแอกว่าปรมาจารย์จงเฉินร้อยเท่าพลันแสดงออกมาจากคัมภีร์รบทว่าในวินาทีที่10ราวกับร่างจางกงเล่ไม่สามารถเอื้อเฟื้อต่อร่องรอยพลังงานต้นกำเนิดที่อ่อนแอนั้นได้ ยากยิ่งนักที่เซียนธรรมดาทั่วไปจะสังเกตเห็นหากหวังหลินไม่ได้พบเจอขั้นที่3ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า เขาคงไม่สามารถค้นพบความลับนี้ทว่าสิ่งที่เขาเห็นกลับก่อเกิดคลื่นขนาดใหญ่ในจิตใจ หวังหลินอ้าปากค้างคัมภีร์รบนั่นบรรจุต้นตอพลังงานต้นกำเนิด ลี่หยุนจือเอ่ยน้ำเสียงสงบนิ่งจางกงเล่ผ่านคุณสมบัติสิ้นคำพูดจางกงเล่พลันตื่นออกมาจากภวังค์ลี้ลับขณะตื่นขึ้นร่างกายปกคลุมไปด้วยเหงื่อและใบหน้าซีดเผือด จากนั้นสูดหายใจลึกเล็กน้อยเขาอ่อนแอยิ่งนักราวกับเพิ่งผ่านการต่อสู้ขนาดใหญ่มากเขาทำความเคารพต่อลี่หยุนจือก่อนจะออกไปจากสนาม มีคนไม่มากนักท่ามกลางเหล่าเซียนรอบๆโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับการประลองจึงมองทะลุผ่านความลับจริงๆออกพวกเขาต่างมีความคิดหลายอย่างว่าจางกงเล่ผ่านบททดสอบไปได้ง่ายๆเช่นไร หลังจากนั้นก็มีอีกคนก้าวเข้าไปในสนาม สายตามองไปที่คัมภีร์รบอย่างไรก็ตามจากจำนวน10คน มีอยู่8คนที่ถูกลี่หยุนจือส่งกลับไปในค่ายกลเคลื่อนย้าย เป็นผลให้เซียนรอบด้านยิ่งเคร่งเครียดขึ้นไปอีก พวกเขามองไม่ออกจริงๆว่าลี่หยุนจือตัดสินบททดสอบที่3ได้อย่างไร ยิ่งหวังหลินมองก็ยิ่งเคร่งเครียด เซียนที่ถูกตัดออกไปทั้งหมดสามารถแบ่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในคัมภีร์รบได้ ราวกับคัมภีร์รบมีจิตวิญญาณของตัวเองและมีวิธีทางในการตัดสินว่าจะยอมรับสัมผัสวิญญาณคนนั้นหรือไม่ ลี่หยุนจือกำลังใช้วิธีนี้ในการตัดสินว่าคนนั้นผ่านคุณสมบัติคนที่ผ่านต่างก็เป็นเหมือนจางกงเล่ พวกเขาสามารถแบ่งสัมผัสวิญญาณออกมา และส่วนหนึ่งเข้าไปในคัมภีร์รบทำให้เสี้ยวพลังต้นกำเนิดปรากฏ ทว่าไม่มีใครสามารถเก็บรักษาพลังงานต้นกำเนิดนั้นในร่างกายได้ มีอีกจุดหนึ่งที่หวังหลินสังเกตได้ เซียนที่ผ่านคุณสมบัติแทบจะผสานเข้ากับม้วนคัมภีร์รบในวินาทีที่9หรือ10มีน้อยคนที่สามารถผสานได้ในวินาทีที่8เหมือนจางกงเล่ ซิ่วถิงดวงตาส่องสว่างคล้ายจะมองเห็นเบาะแสบางอย่างแต่ไม่มั่นใจ หลังจากขบคิดเล็กน้อยเขาก็ก้าวขึ้นไปทันทีหลังจากคนสุดท้ายจบลง เขาก้าวไปบนสนามและมองไปยังม้วนคัมภีร์รบ ลี่หยุนจือมองซิ่วถิงเขามีความประทับใจบางอย่างกับผู้น้อยคนนี้ วินาทีนั้นเขาพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไร ซิ่วถิงมองม้วนคัมภีร์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและเผยสายตาลึกลับออกมา ควันสีดำปรากฏระหว่างคิ้วและเริ่มหมุนเป็นวงกลม พอวินาทีที่5เสี้ยวสัมผัสวิญญาณส่วนหนึ่งก็แบ่งตัวและถูกม้วนคัมภีร์รบดูดซับ หวังหลินหรี่ตาแคบและคิดขึ้น5วินาทีเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนกับข้าแน่ แต่กลับสามารถเข้าสู่สภาวะนั้นได้ใน5วินาทีพรสวรรค์เขาช่างอัศจรรย์ ดวงตาลี่หยุนจือส่องประกายขณะนั้นยิ่งจ้องซิ่วถิงก็ยิ่งเคร่งขรึมและลอบพยักหน้า ในตระกูลจางมีน้อยกว่า10คนที่สามารถเข้าสู่สภาวะนั้นได้ใน5วินาที มีหลายคนที่ฝึกฝนกับม้วนคัมภีร์มาพักใหญ่แล้วจึงจะสามารถเข้าสู่สภาวะใน5วินาที ส่วนคนที่สามารถเข้าสู่สภาวะนี้อย่างรวดเร็วเป็นครั้งแรกนั้นมีอยู่3คนในตระกูลจาง เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ลี่หยุนจือเผยความชื่นชมอันหาได้ยาก ไม่เพียงแต่ลี่หยุนจือเท่านั้นแต่เซียนเฒ่าบนเสื่อสมาธิต่างก็เห็นความลับของสมบัติตระกูลจางได้เช่นกัน ข้างในนั้นมีพลังประหลาดอยู่และยิ่งเข้าสู่สภาวะนั้นเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถได้รับการยอมรับจากการสืบทอดได้ ทว่าในหมู่พวกเขา มีน้อยคนที่รู้ว่าพลังสายนี้คือกุญแจสำคัญในการเข้าสู่ขั้นที่3ซึ่งคนทั้งหมดต่างใฝ่ฝัน ปรมาจารย์จงเฉินเผยแววตาแสงลึกลับเขาไม่ได้มองม้วนคัมภีร์แต่จ้องไปที่ซิ่วถิงและคิดขึ้นมา เขามีพรสวรรค์แบบนั้นหลังผ่านไป10 นาทีซิ่วถิงพลันตื่นขึ้นหวังหลินส่องดวงตาเป็นประกายโดยไม่มีใครเห็น เขาเห็นเสี้ยวต้นตอพลังงานดั้งเดิมจากม้วนคัมภีร์เข้าไปในร่างซิ่วถิง จากนั้นมีส่วนเล็กๆคงอยู่ในตัวซิ่วถิงจริงๆการค้นพบนี้ทำให้ความคิดหวังหลินสั่นเทาเห็นได้ชัดเกินไปถึงหน้าที่ของเสี้ยวพลังดั้งเดิม ซิ่วถิงคงไม่รับรู้ได้ตอนนี้แต่เมื่อเขาบรรลุถึงจุดสุดยอดของชั้นที่สอง มันคงส่งผลกระทบต่อซิ่วถิงจนมิอาจจินตนาการได้ ซิ่วถิงเผยความไม่เป็นมิตรต่อข้าไม่อาจปล่อยให้มีชีวิตได้ หวังหลินสีหน้าสงบนิ่งแต่จิตสังหารปรากฏในใจ ซิ่วถิงเผยจิตสังหารต่อหวังหลินมากกว่าครั้งแรกด้วยนิสัยของหวังหลินแล้วไม่มีทางที่เขาจะยอมให้ซิ่วถิงมีเสี้ยวพลังดั้งเดิมไปได้ ซิ่วถิงผ่านคุณสมบัติลี่หยุนจือจำชื่อซิ่วถิงและพยักหน้าขบคิดเล็กน้อยและเอ่ยขึ้น คัมภีร์รบมีทั้งหมด3เล่มหลังจากเส้นทางสู่ดาราจากพันธมิตรเซียนเปิดขึ้น เจ้ามาหาข้าได้และข้าจะให้เจ้าดูเล่มที่สอง หลังกล่าวเช่นนั้นเซียนรอบด้านต่างก็รู้สึกอิจฉาแต่ไม่ได้แสดงมันออกมาซิ่วถิงมองลี่หยุนจือกล่าวด้วยความนอบน้อมแม้จะยโสโอหังอยู่บ้างขอบคุณมากผู้อาวุโสลี่หยุนจือกระทั่งจางกงเล่ก็รู้สึกขุ่นเคืองในใจเขารู้ดีว่ากระทั่งภายในตระกูลเองก็มีเพียงประมาณ10คนเท่านั้น ที่มีคุณสมบัติพอจะอ่านคัมภีร์เล่มที่สองส่วนเล่มที่3นั้นมีเพียงหัวหน้าตระกูลและ2ผู้อาวุโสเท่านั้นที่ได้อ่านไม่มีคนที่สี่ซิ่วถิงพยักหน้าและถอยตัวอย่างเคารพเขามองหวังหลินด้วยแววตามอือดอมอนอ หวังหลินมองกลับไปยังซิ่วถิงด้วยท่าทีเย็นจากนั้นก้าวเท้าและเดินตรงไปหาสนาม เดิมทีเซียนชื่อเจ้ายี่โตกกำลังจะทดสอบเป็นรอยต่อไป แต่เมื่อเขากำลังจะเข้าไปในสนามกลับมองเห็นหวังหลินเคลื่อนไหวจึงถอยตัวทันทีและเผยสีหน้าอึดอัดใจ เขาเป็นคนที่ถูกหลิวซู่เรียกลงมาและถูกหวังหลินโบกแขนเสื้อให้กลับไป หลังจากหวังหลินและหลัวซู่ต่อสู้กันครั้งแรกวินาทีนั้นเขาสาปแช่งความโชคร้ายอยู่ในใจและรีบถอนตัวการปรากฏตัวของหวังหลินทำให้เกิดความสนใจรอบด้านในระหว่างการแข่งขันตำแหน่งฉายาเทพครั้งนี้ ชื่อเสียงของหวังหลินทำให้ทุกคนสั่นสะท้านเขาต่อสู้กับหลัวซู่ในบททดสอบมนุษย์และกลืนกินจิตวิญญาณสายฟ้าในบททดสอบปฐพี เซียนทุกคนต่างก็มองดูความสามารถต่อไปของซิ่วมู่ในบททดสอบที่3ความคาดหมายเช่นนี้รุนแรงยิ่งแม้กระทั่งบรรพชนของตระกูลเซียนบางส่วนถึงกับเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขายังจดจำชื่อซิ่วมู่ไว้ในความทรงจำด้วย นอกจากเซียนเฒ่าที่นั่งบนเสื่อสมาธิซึ่งเป็นตัวแทนของตำแหน่งขั้นสูงในดาราจากทุกชั้นฟ้า ทุกคนต่างก็มองเข้ามาด้วยรอยยิ้มมีแต่เพียงเทพโลหิตที่พ่นลมหายใจเย็นขบคิดเล็กน้อยทั้งยังวางสายตามาที่หวังหลินเช่นกันปรมาจารย์จงเฉินยิ้มอยู่ในใจเขาปวดหัวกับหวังหลินมาพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามเจ้าเด็กคนนี้ถือว่ามีชะตาต้องกันกับเขาและเพิ่มด้วยหวังหลินมีความสัมพันธ์กับฉิงชุยการบีบบังคับเขาไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หวังหลินทำให้อารามเทพอัศนีสูญเสียไปเยอะในบททดสอบมนุษย์และปฐพี ทว่าลี่หยุนจือรับผิดชอบในบททดสอบสวรรค์ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันก็ไม่ส่งผลกระทบกับเขาแต่เป็นลี่หยุนจือณขณะนี้เขาจึงมองหวังหลินด้วยความคาดหวังอันริบหรี่ หวังหลินก้าวเท้าไปบนสนามคำนับฝ่ามือไปทางลี่หยุนจือจากนั้นมองขึ้นไปยังคัมภีร์รบกลางอากาศ